คือถ้า aesthetic หรือสุนทรียะแปลว่าเกี่ยวกับความงาม คำถามคือ แล้วความงามแบบสแกนดิเนเวียเนี่ยเป็นยังไง ตอบยากนะ และผมว่ามันคงตื้นเขินไปหน่อยครับ ที่จะนิยามสุนทรียะในสไตล์ต่างๆ ด้วยคำจำกัดความสั้นๆ แต่ถ้าจะต้องทำ ผมว่าสุนทรียะที่ใดก็คงคล้ายกับคนที่นั่นนั่นแหละครับ เพราะคนสร้างเมือง วัฒนธรรม และกำหนดความงาม สแกนดิเนเวียอาจไม่ได้ฉูดฉาดหรืออารมณ์เอ่อล้นอย่างอิตาเลียน ไม่ได้พาราด็อกซ์หรือไม่เคยพอใจกับอะไรเลยอย่างฝรั่งเศส มันเรียบง่ายกว่านั้นครับ มันคือความนิ่งแต่ไม่น่าเบื่อ กลมกลืนไปกับธรรมชาติ อาจดูเรียบง่ายในฟอร์มและฟังก์ชัน แต่มันแฝงชั้นเชิงที่ต้องมีความรู้จึงจะเห็น อาจดูเป็นคนนิ่งๆ แต่เมื่อลองเข้าไปทักทายถึงได้รู้ว่า เขารอบรู้ ยิ้มง่าย และเปี่ยมอารมณ์ขันใช้ได้เลย ใครที่อยากรู้ว่าผมไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง ให้ไปดูคลิปในช่อง Bread Bed Books นะครับ ภรรยาผมเล่าเรื่องเอาไว้อย่างสมบูรณ์แล้ว ในคลิปนี้ขอเน้นที่เกร็ดความคิดเรื่องสไตล์ วัฒนธรรม และสุนทรียะที่ผมสัมผัสได้ระหว่างการเดินทางแล้วกันนะครับ คลิปนี้ยิ่งยืนยันความเชื่อที่ผมเชื่อมาตลอดครับว่า วิธีที่ดีที่สุดในการศึกษาสุนทรียะและสไตล์ต่างๆ คือการพาตัวเองไปมีประสบการณ์ร่วมกับมัน ถ้าใส่ได้ก็ใส่ ถ้ากินได้ก็กิน หรือถ้าพาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางสุนทรียะเหล่านั้นได้ ก็ไป เพราะความงามล้วนก่อกำเนิดจากอากาศ อาหาร ผู้คน สถาปัตยกรรม วัฒนธรรม ไปจนถึงความเชื่อ ผมเริ่มทริปนี้ที่ oslo ต่อด้วย stockholm และจบที่ copenhagen มันเป็นสแกนดิเนเวียที่ทั้งเหมือนและต่างนะ พูดถึงสไตล์ดีกว่าครับ ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ทุกคนที่นี่จะแต่งตัวดีนะครับ แต่โดยรวมคือดี และมีหลายคนเลยที่ทำผมประทับใจ โดยรวมๆแล้วคนที่นี่แต่งตัว casual ครับ อยู่มาจะครบ สาม อาทิตย์แล้วเนี่ย นับหัวคนใส่ full suit ได้เลยนะ คนทั่วไปไม่ใส่นะฮะ แต่ถ้าเห็นใครใส่คือรู้เลยว่าวันนั้นมีงานหรือนัดสำคัญแน่นอน ผมเองที่พยายามจะ blend in กับสภาพแวดล้อม เอาสูทไปเหมือนกัน แต่ใส่มันแยกชิ้นตลอดเลยครับ เพราะคนที่นี่เขา casual จริงๆ แต่ถึงจะ casual ก็ไม่ปล่อยตัวนะ เหมือนพวกเขารู้ภาษาเสื้อผ้าแหละ รู้ว่าจะใช้เสื้อผ้าเป็นภาษา เพื่อแต่งประโยคยังไงให้ยังเรียบง่าย แต่มีลีลาและสง่างามได้โดยไม่ทิ้งบริบท แต่ในความเรียบง่ายนั้นน่ะ ทั้งสามประเทศนี้กลับมีบางสิ่งที่ต่างกันอยู่นะฮะ ความเห็นส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่าสไตล์ของชาว stockholm ดูจะนิ่งและขรึมกว่าทุกที่ ผมอาจจะโชคร้ายหน่อยครับ เพราะตอนที่อยู่ stockholm เนี่ย อุณหภูมิลดฮวบเหลือเลขตัวเดียว คนที่นั่นจึงแต่งตัว winter ทั้งที่ควรจะ summer แล้ว แต่แม้จะใส่โทนสีมืดเป็นส่วนใหญ่ ชาว stockholm ก็ยังคมใน silhouette มาใน palette สี monochrome พร้อมทรงผมและ makeup ที่ธรรมชาติเหมือนไม่แต่งทั้งที่แต่งมา ซึ่งมันยากกว่าการจงใจแต่งให้เยอะอีกนะครับ ถึงเมืองจะเย็นแต่คนไม่เย็นชานะ คน stockholm ที่ผมเจอมักชวนคุยและคุยสนุกด้วย เมืองนี้คุ้นกับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีครับ ถ้าดูในแง่ของแฟชั่น ผมว่า sweden มีหลายแบรนด์ที่ international ใน global stage คือเป็นแบรนด์ที่คนในภูมิภาคอื่นก็รู้จัก ซึ่งผมว่าตรงนี้ต่างจาก copenhagen copenhagen ก็เด่นเรื่องสไตล์นะ มี fashion week เป็นของตัวเองด้วย แต่มันเหมือนเป็นแฟชั่นที่เขารู้กันเองอะสวยนะ แต่เฉพาะกลุ่มกว่า เมื่อเทียบกันใน สาม ประเทศนี้ ผมว่าสไตล์ของคน copenhagen นี่ lively ที่สุดเลยครับ อาจเป็นเพราะ denmark คือประตูสู่สแกนดิเนเวียครับ มันไม่ไกลจากเยอรมันและยุโรปชาติอื่นๆ ความหลากหลายทั้งสไตล์และเชื้อชาติจึงเยอะมากจนเป็นเรื่องปกติ คนที่นี่ใส่สีสัน เล่นกับทรงเสื้อหลากหลาย แต่ยังคงความเรียบง่าย และที่สำคัญคือมันต้อง practical เพราะคนที่นี่ปั่นจักรยานกันเยอะครับ ความจริงจังในการปั่นนี่มีตั้งแต่ปั่นชิวๆอย่างจักรยานแม่บ้าน ไปจนถึงปั่นเอาเป็นเอาตายอย่างตูเดอฟรองต์ ตอนแรกผมคิดว่าผมรู้สึกอยู่คนเดียวนะ แต่กลายเป็นว่าพี่เขยที่เป็นคน denmark เขาก็บอกเหมือนกันว่า ปั่นอย่างกับแข่งตูเดอฟรองต์นี่คือโจ๊กที่คน denmark ใช้แซวพวกนักปั่นตีนผีที่นี่เหมือนกันนะ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะปั่นหรือไม่ครับ ใส่ให้น้อยแต่คมครับจำไว้ แต่เมืองที่ทำให้ผมถึงกับ ทำไมมันถึงคมได้ขนาดนี้วะ คือ oslo ครับ มาเหนือคาดเลย ทั้งที่ oslo อยู่ค่อนข้างเหนือและไกลสุดจากยุโรปชาติอื่นๆ แต่มันกลับเป็นเมืองที่ทั้งสภาพแวดล้อม สถาปัตยกรรมสมัยใหม่ และสไตล์ของคนเมืองนี้นี่ช่างหมดจดซะเหลือเกิน ผมยังจำภาพแรกที่แค่ก้าวออกมาจากสถานีรถไฟกลางของ oslo ได้ดีเลยครับ มันคือมหาสมุทรที่มองได้ไกลจรดเส้นขอบฟ้า แสงแดดต้นฤดูร้อนต้อนรับผมอย่างอบอุ่น เคล้าลมหนาวหลงเวลา กับท้องฟ้าที่ฟ้าแบบไร้เมฆบัง มันฟ้าขนาดที่ว่าถ้าผมไม่มาเห็นกับตาคงไม่เชื่อแน่ว่าท้องฟ้ามันจะฟ้าได้ขนาดนี้ ทั้งที่เราอยู่ใต้ฟ้าเดียวกันแท้ๆ ไม่ไกลจากตรงนั้นคือโอเปร่าเฮาส์อันโด่งดังครับ แม้จะเป็น tourist spot แต่ผมกลับชอบมันนะ ตัวอาคารที่จงใจออกแบบเหลี่ยมมุมและทางลาด ให้ถักทอไปกับผืนน้ำอย่างไร้รอยต่อ ยิ่งตอนที่พระอาทิตย์ใกล้ตกดิน ทั้งอาคาร ผืนฟ้าและน้ำทะเล จะสะท้อนเฉดสีที่ลืมไม่ลงเลย ชาวสแกนดิเนเวียที่ผมคุยด้วยต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่า คุณโชคดีมากนะ ที่มาถูกเวลาและได้สบตากับพระอาทิตย์ที่นี่ และภาพที่เห็นทำผมเชื่อสุดหัวใจเลยครับ ว่านี่คือช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยจริงๆ แม้จะยังร้อนๆหนาวๆ แต่ขอแค่มีแดด คนที่นี่ก็พร้อมใจกันใส่ขาสั้นออกมากินไอติม นอนอาบแดด โดดน้ำทะเล กินข้าว outdoor และนั่งกินเบียร์กลางแดด ถ้าจะพูดได้ถูกคือนั่งตากแดดกินเบียร์มากกว่าครับ มาคิดๆดูก็ไม่ต่างกับชาวเมืองร้อนอย่างเรานะครับ ที่แค่เจอลมหนาวอ่อนๆ กับอุณหภูมิแตะ ยี่สิบห้า องศา ก็แทบจะหยิบเสื้อโค้ทขึ้นมาใส่กันแล้ว แม้จะห่างกันคนละซีกโลก แต่ลึกๆแล้วเนี่ย คนเรานั้นเหมือนกัน มากกว่าแตกต่าง เราต่างแสวงหาสิ่งที่ไม่มี และต้องต่อสู้กับสิ่งที่จำใจต้องเจอ แต่สิ่งที่เราต่างทำเหมือนกันคือการอยู่กับปัจจุบันให้เต็มที่ที่สุดในแบบของตัวเอง เพราะแสงแดดไม่ได้อยู่กับเรานาน ลมหนาวก็เช่นกันครับ ออกมาใช้ชีวิตอย่างที่อยากใช้เถอะครับ อย่ารอเลย ความจ้าของแดดที่นี่มีผลต่อ aesthetic นะครับ พี่สะใภ้ซึ่งใช้ชีวิตที่ denmark มากว่า ยี่สิบ ปีบอกว่าดวงอาทิตย์ที่นี่อยู่ใกล้เรามาก ซึ่งจริง ยิ่งในวันที่ฟ้าใสยิ่งรู้สึก คือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ ผมว่าแดดที่กรุงเทพมันเป็นเส้นที่แผดเผาเราเป็นจุดๆ แต่แดดที่นี่คือละอองแดดที่ทั้งจ้าและมาจากทุกทิศทาง ไอเทมที่ทั้งผมและภรรยาอยากได้มาใส่ทันทีเลยเนี่ยคือแว่นกันแดดแบบที่ครอบได้ทั้งตา อย่างที่นักปั่นหรือคนเล่นสกีเขาใส่กันนะครับ นั่นสะท้อนว่าสภาพแวดล้อมหล่อหลอมสไตล์ครับ และเราจะไม่มีทางเข้าใจเลย หากไม่ได้มาสัมผัสละอองแดดที่นี่ด้วยตัวเอง เฉดสีและความนุ่มนวลของแสงเนี่ยก็มีผลมากนะครับ ใครเคยไปญี่ปุ่นก็คงรู้สึกคล้ายกันครับว่าแสงญี่ปุ่นนี้ขี้โกงนะ ถ่ายยังไงก็สวย อุณหภูมิของแสงที่นี่ก็ไม่ต่างกันครับ มันนวล มันนุ่ม ก่อนไปเจอครอบครัวพี่สะใภ้ที่ copenhagen ผมซื้อ French Army Camp Collar Shirt ไปฝากพี่เขย นี่น่าจะเป็นแค่ไม่กี่ครั้งที่ผมเห็นคนใส่เสื้อในทรง French Work Jacket แบบนี้ แล้วออกมาไม่เหมือนคอสตูม เข้าใจผมไหมฮะ คือพี่เขยไม่ใช่คนแต่งตัวครับ ซึ่งนั่นคือปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ลุคนี้เป็นธรรมชาติ แต่ปัจจัยที่มีผลมากคือสภาพแวดล้อมครับ เสื้อทรงนี้สีฟ้าแบบนี้ มาอยู่ใต้แสงแดดแบบนี้ ในสถาปัตยกรรมและธรรมชาติแบบนี้ นั่นคือสิ่งที่กรุงเทพไม่มี ไอเทมชิ้นเดียวกันแต่เปลี่ยนที่ใส่ aesthetic ก็ต่างไปทันที มันทำให้ผมรู้เลยครับว่าทำไมของบางสิ่งจึงต้องเกิดขึ้นที่นั่น และต้องอยู่ที่นั่น ความงามในสไตล์ของมันจึงจะเกิด ไม่ใช่แค่เสื้อผ้านะครับ แต่ยังรวมถึงเฟอร์นิเจอร์ และสถาปัตยกรรมแบบสแกนดิเนเวีย ที่คนทั่วโลกต่างหยิบไปใช้เป็นแรงบันดาลใจด้วย ว่ากันตามตรงนะ ตึกแบบนี้ที่กรุงเทพก็พอมีให้เห็นครับ เผลอๆเฟอร์นิเจอร์ Mid Century ตัวเดียวกันเนี้ย ที่จตุจักรก็พอมีให้ชมนะ แต่มันเทียบไม่ได้เลยกับอารมณ์ที่ผมได้สัมผัสมันที่นี่ ผมทำแซนด์วิชเปิดหน้ากินเองที่ไทยก็ได้ครับ ผมขนวัตถุดิบจากนี่ไปได้เลยนะ รสชาติไม่ต่างกันมากหรอกฮะ แต่สิ่งที่ผมไม่มีทางเอาไปได้เลยคือ ลมฟ้าอากาศ ผู้คน และจิตวิญญาณ ผมคงไม่มีทางเข้าถึง aesthetic ของแหวน tomwood วงนี้ได้มากขนาดนี้แน่ครับ ถ้าไม่ได้มาสัมผัสต้นธารแห่งแรงบันดาลใจณถิ่นกำเนิดของมัน ก่อนมาที่นี่ผมมองเห็นมันเป็นแค่แหวนเงินผิวหน้าเรียบ แซะด้วยทองประดับเพชรเม็ดดำ สะอาดตาอย่างที่ผมจะคาดหวังได้จากสุนทรียะแบบสแกนดิเนเวีย แต่เมื่อพาตัวเองมายืนอยู่หน้าผืนฟ้าของ oslo ได้เห็นวินาทีที่แดดสะท้อนบนผืนน้ำ เปลี่ยนท้องทะเลสีครามกลายเป็นสีเงิน ได้เห็นฟยอร์ดริมฝั่งที่กาลเวลากัดเซาะมาหลายพันปี เห็นดอกไม้ที่โผล่ทะลุซอกหินพวกนั้น มันเติบโตอยู่ดอกเดียว โดดเดี่ยว แต่เด็ดเดี่ยว ท่ามกลางความเวิ้งว้างของมหาสมุทรสีเงิน ถ้าคุณเห็นภาพนั้นกับตาเหมือนอย่างที่ผมเห็นที่นี่ จะเห็นว่าแหวนวงนี้บันทึกโมเมนต์เหล่านั้นเอาไว้ครับ เพราะสภาพแวดล้อมหล่อหลอมเป็นสุนทรียะ เอาเข้าจริงๆ มันอาจเป็น landscape เดียวกันกับที่ศิลปินอย่างเอ็ดวาร์ด munch คีตกวีอย่างเอ็ดเวิร์ด กรีก ไปจนถึงฮาราวด์ ซาวรุต และศิลปิน norway ทุกสมัยเห็นมาทั้งชีวิต พวกเขาแค่หยิบมันมาใช้เป็นแรงบันดาลใจ และเล่าใหม่ผ่านการตีความของตัวเอง ตลอดทริปนี้ผมไป museum มาหลายที่เลยครับ แทบทุกที่มีจุดร่วมคือเขาไม่ได้สนใจแค่ตัวเองครับ คือนอกจากจะเก็บงานศิลปะจากศิลปินประจำชาติเอาไว้มากมายแล้วเนี่ย พิพิธภัณฑ์ที่นี่ยังสะสมงานศิลป์ชิ้นสำคัญเอาไว้หลายชิ้น ปิกัสโซ มาติส วอร์ฮอล ดาลี โกแกง จาโคเมตตี และอีกมาก แต่มีชิ้นหนึ่งที่ผมเห็นที่ The National Museum of Norway และทำให้ผมเอ๊ะ ขึ้นมาทันที คือชิ้นนี้ครับ โมนาลิซา แต่นี่ไม่ใช่โมนาลิซาที่ดาวินชีวาดนะ นี่คือเวอร์ชันก๊อปปี้ของมัน ซึ่ง National Gallery ของ norway ในปี หนึ่งแปดสามเจ็ด เนี่ยเชื่อว่าเบอร์นาร์ดิโน ลุยนีศิลปินผู้ทำงานอย่างใกล้ชิดกับดาวินชีเป็นคนวาด แต่ปรากฏว่าไม่ใช่เว้ย สรุปคือรูปนี้ไม่รู้ใครวาด คาดกันว่าน่าจะเป็นศิลปินสักคนหนึ่งในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะครับ แต่นั่นไม่ใช่สาระสำคัญครับ สิ่งที่ทำให้ผมทึ่งคือ National Gallery ของ norway ซื้อมันมา เพราะอยากจะสร้างรสนิยม และปลูกฝังจิตวิญญาณทางศิลปะให้กับคนในชาติ และคงไม่มีรูปไหนที่สะท้อนสุนทรียะแห่งศิลปะยุโรปในยุคเฟื่องฟู ได้ชัดไปกว่าโมนาลิซาอีกแล้วครับ พูดง่ายๆมันคือการปลูกฝัง aesthetic คือการสอนให้คนรู้จักความงาม การที่ชาว norway และสแกนดิเนเวียชาติอื่นๆ มีรสนิยมและสุนทรียะที่ลึกซึ้งขนาดนี้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันเกิดจากการบ่มเพาะมาหลายร้อยปี พัฒนารสนิยมต่อกันจากรุ่นสู่รุ่น และเกิดจากการที่รัฐเห็นว่า ศิลปะเป็นเรื่องใหญ่และจำเป็นต่อทุกชีวิต ผมโชคดีจริงๆครับที่ได้สัมผัสสแกนดิเนเวียในช่วงซัมเมอร์ที่ให้ความรู้สึกซัมเมอร์จริงๆ ทุกที่มีชีวิตชีวา แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันครับว่ากลางวันที่ยาวนาน ทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตในแต่ละวัน มันไม่จบสักที เพราะกว่าพระอาทิตย์จะตกสนิทก็ปาเข้าไปสี่ทุ่มครึ่ง แม้ต้องรอนานแต่มันคุ้มนะครับ ที่จะจบวันด้วยการเดินขึ้นไปบนดาดฟ้าโอเปร่าเฮาส์ ปะทะกับอากาศที่เย็นลงฉับพลัน และรับแสงสุดท้ายของวันที่ค่อยๆลับสายตา นี่สินะ ท้องฟ้าใน The Scream และอีกหลายภาพดัง เอ็ดวาร์ด munch ก็คงเห็นมันแบบนี้ ต่างกันที่เขาตวัดฝีแปรงด้วยเสียงกรีดร้องในความเงียบงัน ความฝันและความเจ็บปวด และทั้งหมดนี้คือครั้งที่สองที่ผมมาสแกนดิเนเวียครับ ความรู้สึกที่ต่างจากครั้งแรกอย่างเห็นได้ชัดเลยคือ ผมได้เห็นความเป็นจริงมากขึ้น ความเป็นจริงที่เมื่อสองปีก่อน ผมอาจโดน Love at First Sight ของสแกนดิเนเวียบังตาไว้ซะสนิท แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดนะครับ ภูมิภาคนี้ยังคงเป็นพื้นที่พิเศษในใจส่วนลึกของผมเสมอ oslo ช่างเปี่ยมสุนทรียะและรสนิยมอย่างที่คาดไว้ ไม่สิ มันเหนือความคาดหมายไปมากเลยต่างหาก stockholm ยังคงเย็นยะเยือก สะท้านถึงขั้วหัวใจ แม้ในฤดูร้อน copenhagen ยังคงให้แรงบันดาลใจ และช่วยให้ตั้งหลักได้ใหม่ ในวันที่ความคิดสับสน แต่การมาเยือนที่เดิมเป็นครั้งที่สองมันทำให้ผมเห็นครับว่า แม้แต่ดินแดนที่ขึ้นชื่อว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ก็ยังมีปัญหาในแบบของตัวเอง ซึ่งนั่นไม่ใช่เหตุผลที่จะทำให้ผมรักดินแดนแห่งนี้น้อยลงเลยครับ กลับตรงกันข้าม ผมกลับดีใจที่ได้สัมผัสมันในแง่มุมนั้นมากขึ้น เมืองก็เหมือนคนนั่นแหละครับ ล้วนมีทั้งด้านที่น่ารัก ด้านที่ไม่น่าไว้วางใจ และด้านที่อาจไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง นั่นคือความเป็นมนุษย์ มันไม่สมบูรณ์แบบ และไม่มีวันเป็นอย่างนั้น แต่เพราะความไม่สมบูรณ์แบบนี่แหละ ที่ก่อให้เกิดความงามอย่างที่เราหลงไหล ไม่ใช่เหรอครับ